ยามนอนมันก็มีบันทึกซ่าเนาะยามนอนเนาะ
อยู่รถอยู่เสียงกับพุ่น
อันนี้เพื่อนมาจากมินนิโซต้า
นั่นบอกไกลก็ถือบอกไกล
มื้อนี้มีค่าครูเต้นแล้วเด้อ
ป้าเด้ ให้เกียรติซาดาได้คนหู้ได้ขวาคนหู้
อนุโมทนานำเด้อสาธุ
อนุโมทนา ป้า
อย่าสู่เว้าเด้อย่าสู่เว้าเด้
ขอโทษ
เอื้อยบ้านเฮาเนาะสาวบ่
กันเจอกันอีกเด้
บ่
เอา
เอาบาดนี้มา เบิ่งอาหาร อันนี้ ลาบข้าวคั่ว หมกป่าหมกปลาแดก
ตัวนี้แซ่บหลาย
ต้มตีน อันนี้ก็ ทอดกุ้ง บัดทัน ซัก ซุปหน่อไม้ อันนี้ไฟ อย่างก็อันนี้นักร้องเป็นโอ้นักร้องสมัครเล่น เอา Good morning สบายดีเลย
ไฟแดงตรงนี้บ่แม่นไฟแดงอยู่ที่สองตัว
โอ้ คือว่า มันแท้มื้อนี้นะ
โอ้ยเฮ็ดบ่พอเป็น
มา
เอ้ย
การ
แล้วพี่บ่เห็นนะมึงมาคอยเห็นนั่นน่ะ
ได้นั่งคักๆเนาะ
แม่นป่ะ
นั่งมันปื้อบ่เห็นอีกนะ
โอ
กูเห็นกล้องมากูฟ้าว้เฮ็ดโอ้ยกูสิได้ออก YouTube
ทำท่า ทำท่าเป็นคนดี
เออ
ทำท่าเป็นคนดี สบายดีบ่ทุกคน อยู่ดีมีแฮง
Hello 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 hello
โอ้เมื่อคืนได้ม่วนบ่เมื่อคืนนี่
เออ
สบายดีสบายดี
บ่กันตายตามเบิดทุกคนที่ไปกันไร
แม่นล่ะ
ตอน2 โมงบ้าน
ได้
2 โมงบ้าน เขามาเล่นกันเรา
มาโดนละมาโดนละมา
เติบแล้ว
บ่ สบายดีสบายดี
บ่โทรแจ้งบอกกล้วยมาเกิดพวกมึง
มาตัว
เอ้าเขาเป็นไหนวะเนาะ
สิมา
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีสบายดี ต้องได้ยินนะยูทูบเบอร์มาน่ะ
โอ้มา เข้าไปได้ มื้อนี้บ่ได้ไปการ หยุด เอาสบายดีสาวๆ
สบายดี
สบายดีเลย
สบายดี
โอ้จื้อบ่ได้อีกจอยลงหลายเนาะ
ทวงให้ดีใจเนาะ
เอา
เอาไว้ไหนนี่ฝาเขาก็ไม่มี
พาเข้าไปเบิ่งทางในผู้บ่าวมาแล้วอ่ะ สบายดีสบายดี สบายดีสบายดี
เอาสบายดีสบายดี เป็นยัง เข้าเป็นนางอ่ะ
ไอ้เป็นบุญที่เพิ่นได้
สบายดีเลย
มาฮับเอาของกินของทานเนาะ
สบายดี
ไอ้เพราะว่าอยู่ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าพรรษา ไอ้ก็เปรียบเหมือนเฮาเฮ็ดบุญ ห่อข้าวประดับดินนั่นแหละ ไอ้ถ้าไอ้
ไปออกไป
ระยะนี้แล้ว
นอก
ไอ้เดือนเก้าดับนั่นแหละเนาะถ้าเฮาทำไปอุทิศไปหาเพิ่นแล้ว
สบายดีสบายดี
เมื่อเพิ่นได้ออกมาเพิ่นเห็นเพิ่นก็จะยอมมืออนุโมทนาฮับเอาเนาะ ไอ้เพราะว่าเฮาทำบุญ
ขอให้หน่อย
เห็นอัน
ทานไปแล้วอุทิศไปหา
เพียอยู่
โอ้
ไอ้พ่อแม่
ไม่อย่างไง
ปีกไก่หอยจ้อ
ปีกหอยจ้อ โอ้อยู่ตักมาอยู่พี่ป่ะ สบายดีสบายดี
สบายดี เอ๊ะสบายดี
ห้วยอันน่ะหัวหน้ามาจากอันน่ะ โมเดสโตเนี่ยเมาข้างที่เขา
ช่วงแล้วมื้อนี้
ไม่ว่า โอ้พวกสะพวกอันอาสาสมัครนางแถวอยู่ <laughs> อาสาสมัคร แซ่เหล่าไว้เยอะเลยนะ อาสาสมัคร
ท่านว่า อยู่อเมริกานี่นะคันบ่นั่นแท้ๆมันบ่อยู่หลายดอกเพราะว่าความสะอาด
ไปเอาสบายดีไหมครัวอันนี้แซ่บใหญ่เลย โอ้โหว่ายน่ารักจังเลย
ขอบใจเด้อ เหล็กบอก ที่ใส่ผักเข้า
โอ้ตายซื้อลงไปพุทธา
มีสองอันนะ
ข้าว มันนี่แซ่บใหญ่เลยนี่ ทอดปลา
สองอันสองอัน
ทอดปลาซิว เนาะทอดปลาซิวเนาะ อันนี้แซ่บใหญ่แซ่บแซ่บประจำงานโซบังดูโซบังดู
เอาลืมไปอ่ะ
ทอดปลาซิว
ทอดปลาซิวเห็นบ่เนี่ย
ปลาโอ้ยโอ้หอมมันจะกินเนาะ
หอม
อันนี้มันทอดอย่างหอยจ้อ
ทอดไส้กรอก
ไส้กรอกโอ้
ไส้กรอกหอยจอแล้ว
ทอดไส้กรอกพี่น้อง ไส้กรอก ของแท้แน่นอน
เดี๋ยวให้คิวซอยได้เด้อ
ไส้กรอก โอ้เป็นตะกินเลยเนี่ย
คนสีใส่กระซ่า
ว่าเฮ็ดเอาวะไส้กรอกเนี่ย
เฮ็ดเอา
ลองสิ
เฮ็ดเอาเบิดโฮมเมด
อันนี้หากระเฮ็ดไว้แล้วมันไส้กรอก
เอาน่ะ lobster เชฟเดี๋ยวนี้สมบอกเพิ่นเพื่อเพิ่นสา lobster
มาลองซีมึงดู
เฮ็ดไหม
โอ้ยข้าพยังประสานเดียวที่เฮ็ดให้
เดี๋ยวเฮ็ดให้ Don't worry about that one.
โนเพราะว่า
ครับ
อะ
เดี๋ยวเขา
สกูบี้
โอ้มันผัดนั้นไปมันผัดนั้นไป
อืม
นั่งให้มันมุดเข้าไปได้
ผัดอันนั้นเข้าไปผัดอันนั้นไป อันนี้ต้องนะเป็นผู้เฮ็ดเอง
เจบี้
เออเปลี่ยนน้ำมันน้ำมัน
อ่า ไส้กรอกอีสาน
เพื่อความถูกตามหลักอนามัยเพื่อความสะอาดนั่นเองเนาะ ไอ้นี่เพิ่นก็มี แนวมาทายในจะออกทีวีแล้วนี่ ไอ้ เอาก็ถือว่า ส่งข่าวไปเนาะผู้เพิ่นเห็นเพิ่นก็จะยอมืออนุโมทนาทานนำที่เขาได้ ไอ้มีโอกาสได้มาทำบุญกุศลห้าประตู ไอ้คนที่ว่าอยู่ต่างรัฐต่างเมืองเขาได้รู้ได้เห็นกัน ก็ยอมืออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศล
ว่าได้
เนาะ เอา
อันนี้พาเข้าคูบาพี่น้อง พาเข้าคูบา เนี่ยอาหารเยอะแยะ เห็น
ไอ้
มา
ยามนอนมันก็มีบันทึกชาติเนาะยามนอนเนาะ
อะไรก็รอตักบาตร
มามันต้องอาศัยคนนอน คันคนเมามันต้องนอนแฟซ้ายของอื่นแบบทอยเล็ตอันนี้กูนอนบนเตียงของพวกอย่างดี กูนอนอยู่เตียงของคุณ มันบอกไกลก็ถือว่าไกล
ความอยู่
เออนอนอยู่เตียงของคุณอันนี้นอนอยู่ขี้
อันนี้ก็หมูมาจากมอนเดสโตลุงค่าย
แอนดีเขาไม่ได้นั่งขนาดนอนพอเพียวบ่ายพระนอนพอเพียวบ่ายส่วน
รอตักบาตร
ชุดบัตรชุดมันพละหรือกันหรือเป็นเลยสนะ ต้องไปไหว้เจ้าชีวิตก็ไม่ได้สิหลอด
ตายเลยกูเฮ้ย โอ้งามดี
โอ้ ยิ้มโอ้ยเตะสะดุดจะต้องยิ้มมาทางไหน
เพราะว่าเป็นนางสาวเรา
มาเถอะตาย เออ
เงินนกปากมาไปไหนเนาะ
เข้ามาเข้ามา ตักบาตร
Laos LA
สบายดีสบายดี ไปแม่ ไปถ่ายรูปตักบาตรกัน
เออไปรถไปรถตักบาตร
เออ
ไปรถตักบาตรตักบาตร
Just put everything in the last
ไปตักบาตร
โอเค
อันนี้ก็ ตักบาตรในตู้ เป็นได้หลายมีแต่พี่น้องกองฝ่าย หมู่กูมาทีหลัง นี่ หลังบ้าน Thank you แม่ป้าที่ว่าเสียเวลามาเฮ็ดบุญนำกันเนาะ
ป้าย่างไป
แม่
สั่นไล่บ่ติแม่ป้า
เอาป้า
มื้อนี้มีค่าครูเต้นแล้วเด้อ
ป้าเด้ เอาป้าอ้ายเนาะป้าอ้ายตัวแม่นเบิด เคยลาบุ ໂອ້ ອັນນີ້ຂອບໃຈ ອັນນີ້ລຸງໃຫຍ່ນີ້. ໂອ້ ຄືວ່າອັນນັ້ນແມ່ນຫຍັງເກາະ ຄືໄດ້ ຊິບໍ່ໄດ້ເປັນລູກສິດລູກຫາອາຈານຂາງຊະນະ.
ຄືໄດ້ ຄືໄດ້ນີ້ ເອົາກ້ວຍນີ້ໄປນຳຜູ້ໜຶ່ງ.
ເອີ
ໂອ້ ນີ້ຍັງບວດບໍ່ໄດ້ ລູກຍັງນ້ອຍຢູ່.
ບໍ່ ອັນນີ້ສິດເນນຄຳນີ້ນະ ສິດເນນຄຳ.
ໃຫ້ຄືລົດຕູ້ຂ້າງໜ້າ ປ່ອຍຜູ້ອື່ນດອກ.
ໂອ້ ສາທຸເດີເນາະ. ໃຫ້ເກີດຊາດໜ້າໄດ້ຄົນຮູ້ ໄດ້ຜົວຄົນຮູ້ຜູ້ງາມ ຜູ້ງາມໆ ທີ່ຜູ້ທາງຫຼັງເລີຍເດີ.
ໂອ້ຍ ອະນຸໂມທະນານຳເດີ ສາທຸ
ສາທຸ.
ຕັກບາດ ໃສ່ບາດຮ່ວມກັນ ເຊີດໜ້າໃຄເປັນເນື້ອຄູ່ກັນຕໍ່ໄປເດີ.
ບໍ່ ຄົນຊື່ກໍຊາດນີ້ພໍແລ້ວ ຊາດໜ້າ
ຢ່າສູ່ເວົ້າເດ້ ຢ່າສູ່ເວົ້າເດ້.
ຂໍໂທດ ຄືບໍ່ເລື່ອງເກົ່າຕາຍເດີ ຫຍຸ້ງເດີ. ເອົາ ສາທຸ.
ເອົາ ອັນນີ້ເພິ່ນຈະໄປເຮັດຈັ່ງໃດນີ້? ອັນນີ້ຕັ້ງໄວ້ທາງຫຼັງກໍໄດ້ ຮຽກເລີຍນະ.
ອັນນີ້ກໍ ອັນນ່າ ເອື້ອຍບ້ານເຮົາເນາະ ສາວບໍ່ເປັນພາກ ອ້າຍບ່າວບໍ່ເປັນພາກ. ອັນນີ້ສາວອັນສະມີບາເລ່.
ນຶກວ່າຜູ້ສາວມາຕັ້ງແຕ່ຈະຫຼົງເມຍໂຕເອງ. ໂອ້ຍ
ກໍໄດ້
ສ່ວນຫຼາຍຄົນງາມໆນີ້ຊິເຂົ້າບາດໃສ່ແຖວລວມກັນໂຕເດ້.
ສາທຸເດີ.
ຊາດໜ້າຊິໄດ້ມານຳກັນເຈີກັນອີກເດ້.
ບໍ່
ຊາດນີ້ຂໍເຈີອີເຖົ້າອີກເດີ. ເວົ້າເອງເດ້ນີ້ນະ.
ເວົ້າເອງເດ້ນີ້ນະ. ໂອ້ ໝໍນີ້ ສິດເນນຄຳນີ້ ໂອ້ໂຫດຫຼາຍ.
ໂອ້ ເຈົ້າອາວາດຕົວໃຫຍ່ ເພິ່ນຊິໄປຈຳຢູ່ວັດທຳມະກາລາມນັ້ນອົງນີ້ລະ.
ເອີ
ເອົາທີ່ເຈົ້າ
ເອົາ ບາດນີ້ມາເບິ່ງອາຫານ ທອດປາຊິວ
You got three likes, so go like it.
ໄສ້ກອກ ແລ້ວກໍບານກວນ ໂອ້ ອາຫານເຍອະແຍະ. ອັນນີ້ລາບ ແໜມ ມາບາດນີ້ເຂົ້າຂົ້ວ ຫອຍຈ້ໍ ໂອ້ ມັນກໍເປັນຕາແຊບ ໝົກປາ ໝົກປາແດກ
ຕົວນີ້ແຊບຫຼາຍ.
ອັນນີ້ແມ່ນສົ້ມຕີນຄວາຍ ສົ້ມຕີນ. ອັນນີ້ກໍ ອັນນີ້ແມ່ນກໍທອດກຸ້ງ ວັນທັນ ໃສ່ຊີ້ນຫຼອດ ຊຸບຜັກ ຊຸບໜໍ່ໄມ້ ອໍຫຼາມ. ອັນນີ້ຝ່າຍເສີບ ອັນນີ້ຝ່າຍຫຍັງກໍ ອັນນີ້ຝ່າຍເມເນເຈີນີ້ນະ. ມື້ນີ້ມີດົນຕີ ນັກຮ້ອງເປັນ ໂອ້ ນັກຮ້ອງສະໝັກຫຼິ້ນແຖວ ນັກຮ້ອງສະໝັກຫຼິ້ນ.
เอารอติดตามในมื้อนี้นะยาวๆ ยาวๆยาวๆที่มาเก็ตให้พี่น้องเลยมาขายผัก
ทำดีทำดีได้
อีตูอีเตอร์
นี่มีเมื่อไรนี่ ขายผัก ผักสด
เช็ดผักบุ้งไฟแดงให้เบิ่งเด้อ
ๆมื้อนี้เด้อ พี่น้อง แซ่บบ่กินอย่างนี้ ไอ้เจ้าไม่อย่างแน่นี่
สบายดี
เออ
โอเคอยู่
อาหารเป็นอะไรแซ่บกิน lobster โอเคแก้ว
lobster กินข้าวกับแจ่วเด้อแซ่บ
lobster มากินกับ lobster
lobster เด้
เอามาเบิ่งดู lobster กับแก้ว โอ้กินหลายบ่ได้ไขมันขึ้นหลายได้อป่ะเมา Thank you
เราดูอยู่หนักเนื้อรสเจียว
อันนี้อาหารเจ๊ก เอามาเจออาหารลาววันนี้มาเบิ่ง อาหารลาวเขา มีซุปหน่อไม้ สมผักมกอย่างมูนี่ ทอดปลา
โอเค
ทอดหลาม เสียมากินซุปหน่อไม้ใส่ผักกระแยงสดๆซื้อกันไปตู้ใหม่ๆนี่ มาลอง ผักกระแยง กับ ซุปหน่อไม้ มาได้อพี่น้องกินข้าว เข้ากันเนี่ย
โอ้แล้วผมงามเด้
ไอ้น้องเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
นี่
สั่งออเดอร์เอาดิ
ซุปหน่อไม้พี่น้อง
โอ้ซุปหน่อไม้แซ่บ
ซุปหน่อไม้แซ่บซุปผักอีก สารพัดผักนี่มีเบิดทุกผัก ดูดู
เกี่ยวไว้ก่อนเราก็ตักออก มาเด้อไปซื้อน้ำเส้นใส่ให้ก่อน
แซ่บ หอมบังงา
เข้ากับปากเลย
ผัก ผักขะแยงหน่อไม้ ส่วนหน่อไม้
นี่นะอยู่นี่
นี่ข้างหลังนี่
ลูกโดดเข้าไป แซ่บ แจ่วแซ่บบ่
โอ้ คัก
แจ่ว
บ่
นี่เมื่อกี้
ครับ
แจ่วเห็ดบ่ดีอ้าย
แจ่วเห็ด แจ่วเห็ด
หน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่ง โอ้ กินกับปลาเนี่ยเนาะ
กินกับปลาครับ
แจ่วเห็ดพี่น้อง
แม่กล้วย
ใส่กับปลา รับรองคัก
ลองก่อน
โอ้ แซ่บ ซุปหน่อไม้แซ่บ เข้านี่ เข้ากัน
บอกตักในแนว
แซ่บ อ๋อหลาม
โอ้ มีแฮงที่กินได้ เกินกัน
อันนี้อ๋อหลาม แซ่บ สุดยอด
พอละ ไอ้กล้วย ไอ้กล้วย
เอา
เอาไป
เอาไป
ไอ้กล้วย
ผักขะแยง ขะแยงสด ขะแยงสดได้กินกับซุปหน่อไม้ โอ้ เข้ากันดีเว้ย
มือ
เอาเจ้าบอกว่ามาจะสิกินอะไร
นี่ โอ้ บ่วงนี่
ขะแยงสด
เออ นะครับ มานี่ เอาเลย
เอามือเขารด
เอาเจียวยอง
กินแบบบ้านๆ
จะไปเอาซอกมากิน ไม้น่ะกินบ่ได้เลย
เอาไม่ทูนี่
แซ่บ อันนี้หมกไข่ป่ะ
หมกไข่
หมกไข่เมืองหลวงอ่ะ
ไม่ทอด
แซ่บแซ่บ หมกไข่
อ๋อ มันคัก มันไข่เด้
หมกหยังก็หมก
หมกไข่
ไข่กับไข่
ปลานี่กินกับแจ่วเข้ากันดี
ปลายังบ่แม่นปลาพวกแดนเวอร์อะ
ปลาซิวอะ
ซิวนี่นะ
ปลาซิว
เออ กินกับแจ่ว โอ้ เข้ากัน ปลาซิว กินวะ
นี่ไปเลย ป้าหนึ่งละ
เฮ้ย ลากกินข้าวเดียว เบิ่งตอนเบียร์เพื่อเอาปากไปก่อน
โอ้ คัก
ตุ้ยมีแฮงเด้
ปลาแซ่บเด้อ กับแจ่วเข้ากันดีเด้
ลาบเมียคนเองกับมือ
กระป๋องต่างหาก
แล้ว เออ เมียคน
ซีนหลอด
ลาบหนาว บ่แม่นคน
ซีนหลอดบ่
ที่บ่ ซีนเลย ลาบซีนบ่
บ่ เอื้อยจังหน่อยก่อน
ตั้งนี่
รอบสอง บัดเจ้านี่ต้องเอาลาบก่อนแหละเนาะ เจ้านี่ มา
พออีกละ ปั้นหนึ่งละ พอละ
สุดยอด
เคี้ยวกินตอนมันใหม่ๆ นี่ลาบแซ่บ
อย่าปิ้นสีเด้อ โดนแล้ว เดี๋ยวคนมันวะหัน
คนหมดแล้ว แต่เอาเข้าตู้เย็นไว้ได้
โอเค แล้วมันเปลี่ยนสี
โอ้
มันโดนออกนอก
แซ่บแซ่บ หมากเผ็ด ซุปหน่อไม้
แดงยังครึ่งขับ
เป็นลาบแล้วกิน
ผักกะแยงสดๆ นี่ กินกับซุปหน่อไม้
เชียว
เดี๋ยวพี่ไข่ดู ไข่ให้แน่ ปั้น Thank you, thank you. เอาคำสุดท้าย ส่งลาแล้ว โอ้ แซ่บ เข้ากันดีขนาด ซุปหน่อไม้ ผักกะแยงสด สุดยอดเลย นี่ เบิ่งพี่น้อง คำสุดท้าย
ใครเอาเกี๊ยวมาก็จะได้ดู
ลูกโดด
โม่อยู่เลย เออ นางโม นางโมเลย
นางโม นางโม ผู้ใด
ตู้โม ตู้โม เฮ้ย ตู้โมออกมาทีนี้
เขาจะไปห้องแล้ว เขาจะไปห้องแล้ว
เจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ໃຜມັກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe Laos LA Family มื้อนี้มาตักบาตรหาแม่ตู้ กินข้าวกินน้ำ
เอิ้นละ เขาจะเอิ้นละ
เอา ไอ้ฟอร์ด บ๊ายบายเนาะ
โอเค
บาย เจอกันคลิปหน้า
บาย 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 บาย